ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน วันพฤหัสนะครับเนาะที่สอง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเตรียมภาพติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับวันศุกร์ที่สาม ครับงวดที่ผ่านมานะครับลาวพัฒนาออกสองหกสามห้าห้าสาม ล่างออกสามห้านะครับเนาะ ครับกะบ่มีอาจารย์ในเขาจักอาจารย์ <laughs> เขาจะเรียกวิ่งเรียกลูดกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเตรียมกับกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อ เรียกกะมีเขามีหลุดธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้พอเตรียมพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายเนาะครับเนาะเซียนหนองคายกับเขาตะเลขวิ่ง นะครับ เตรียมกับบ่ได้เอาไม้เบิ่งอันเก่ามัน ครับเนาะ วันศุกร์ ศุกร์ที่สาม มีคอ หกหก ชัดเจนนะครับเนาะ เซียนหนองคาย ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างเก่า เอฟ ซี บนล่างวิ่งลูด มาวิ่งรูดหนึ่งกับสอง ครับเด็กจับคู่กันเนาะครับเนาะ ศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ด จับคู่ สองห้า สองหก สองเจ็ดครับ ส่วนหลักหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ชัดเจนแล้วครับเนาะ บานนี้เพิ่นเน้นให้มานะครับเนาะติดหนึ่งกับติดสอง ก็สิมี สองห้า ครับ สองหก สองเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งเจ็ด ครับ แต่ว่าตัวเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่านะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ชัดเจนนะครับเนาะครับ วันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่สาม วันศุกร์ที่สามมีนาคมหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับบนล่างวิ่งลูด หนึ่งกับสอง ครับ เรียกมาจับคู่กันมีศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ ครับจับคู่มีสองห้าสองหกสองเจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ครับอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ติดสองนะครับเนาะติดสองกับติดหนึ่ง ครับส่วนติดศูนย์ เอฟ ซี มัก เฮาก็เอาไว้นำครับ เอฟ ซี เนาะ ครับบางที่ก็เทื่อมันบ่เข้าเอาตัวเน้นเพิ่น ครับ และที่สำคัญเฮามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ แต่ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับ ขอให้สุขๆมันๆกันนะครับเด้อวันที่วันศุกร์ที่สามนี้เนาะครับเนาะ ครับก็คือมืออื่น เอฟ ซี สุขๆมันๆกันทุกคน นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ครับและที่สำคัญเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาบ่สม ความ มุ่งมั่นปรารถนาเฮา ครับวันศุกร์ก็ตามกันต่ออีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้เข้ามาแล้วนะครับเนาะคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มให้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ ติดตามเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม